นี่ก็จะเป็นคลิป ไปส่งเพื่อน
หมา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 
ในสมาชิกชายสี่นะครับ นี่คนนี้ ไอ้เฮียนี่ก็ไม่พูดอะไรสัก
บอกไป บ่ลงบ่ บ่ลง มึงก็เตรียมของจะกลับมาแล้วตัว
เอากินก็กินไปซั่น
เออกินก็กินไปสั่นว่าเรื่องกินข้าว เชิญครับ
ขอบคุณครับ
มึงมีบ่มีบ่
เดี๋ยวมึงได้เห็นยังบ่ทันอยู่ แม่นบ่วะ
รถ เย็ดแม่
รถส่งของในร้านนี่
เออ
รีบจัด
ร้อยหายังบ่ทันอยู่เนาะ
กูจะทางอันดำยังเสียเขาเจ้าขับเร็วอยู่ไง
200สุดท้าย
ในขณะที่เวลาก็เร่งรีบแต่รถก็น้ำมันหมดนะ
แรง
เดือดร้อนแรงอยู่
เชี่ยเอ้ารถอยู่ไส รถอยู่ไสมาดิ
มึงจะว่าเถอะ
หนีลงไป
แก้ว เฮ็ดบาปมันครับเฮ้ย
เอ็ดบากหัวโอ้สุดขี่ไปจ่อยก็ลงหน่อยบ่ได้บ่
เลี้ยวรถเลี้ยวรถ
สิไปนั่งถ่าไง กูสิถ่าบ๊ายบายมึงอยู่นี่เด้
โอ้ยเขาบอกพูนพูนน่ะ
ขอบคุณครับ
ไปขี่ไปจอดก็ลงก็ได้บ่ได้บ่ ห้องกับแค่บ่ต้องลงจากรถ
มีหม่องจอดอยู่
นี่ มีดอกลาลี่นี่โอ้มีดอก โควิด
อย่าบัง
อันนี้เนี่ย
ใช่ปะ นี่เนาะ
เป็นร้านนาฬิกาแม่นบ่
มีมันเลยลั่นเลย
ใช่
เออนะมองหันนี่ เว้ยเว้ยทางผีไหม มึงจอดรถนี่ก็ได้นี่
เดี๋ยวกูหาหม่องจอดบ่บอกกันนิดนาน
ขี่ไกลอีกแล้วไกลไกลไกลอีกแล้วนี่ดิ
บ่
ร้านเขาเลยนี่เอ้ย
ร้านเขาอยู่นี่3-4 เดือนเลย
ไล่ขากูมานั่งหน้าหลัง
ตาบ่ตัดแว่นนะเว้ย
การจากลา
เดือนกับ5 มื้อครับมันมาวันที่ 10มาวันที่ 7เกือบ10 เดือน8 มื้อแล้ว
ก็คงจะไม่ได้ถ่ายคลิปรวมเป็น4 คน อีกสักประมาณกี่เดือน
สาม
3-4 เดือน 4 เดือนได้
ก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับ
รถได้เกือบครึ่งปี
วันนี้เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ